เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม Ozonee นะ วันนี้ เราจะมาเล่นเกม Desert Detectors Desert Detectors นะครับ เพื่อไม่ง่ายเป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยครับผม skip ก่อน นี่นะครับ เราก็มาอยู่กันในตัวเกมนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดให้เริ่มเนี่ยต้อง ไปที่ทอมทอม ทอมอยู่นี่ครับ ทอมคือใคร ลอง talk ดู ยินดีต้อนรับสู่ Desert Detector คารานิคอพิดิต Want to help getting อยากให้ช่วยไหมก็ ชัวร์ ไปหาของสามสิ่งในทะเลทราย รถมีอะไรบ้างนะ shovel เอาไปขุดใช่ไหม แล้วมันขุดยังไง แบบนี้ อ๋อ โอเค กดคลิก แล้วก็เครื่องตรวจจับ ตรวจจับแบบนี้ โอเค เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆเนี่ยตรงเนี้ย แล้วเราก็ต้องขุดใช่ปะ เออใช่แล้วว่าเราจะลองขุดไปเลย powerful ขุดไป ไม่เห็นเจอเลย ไหนดูดิ ยังอยู่ตรงนี้ฮะใช่ไหมไหนอยู่ตรงนี้แหละ ขุดไปเลย ชึบ ผมไม่เห็นเจอเลย เจอ อะไรอะ อะไร ฟอสซิลเหรอ โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อันมา สำรวจทะเลทรายอันกว้างใหญ่อันนี้กันต่อเลยครับ สีเขียว ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ใช่ นี่นะอันนี้คืออะไร Fish hook อ๋อเนี่ยเป็นตะขอหรือเปล่า ไม่รู้เรียกว่าอะไร เจอเยอะจังเลยอะ เดี๋ยว เฮ้ยอย่ามาเบียดดีเอ้ยลืม quest เสร็จแล้ว เดี๋ยวไป หาทอม เฮ้ยแต่มันเจออะไรนิดหนึ่งอะ ขอได้ไหม ตรงนี้โอเค อะไรอะ กล่องสมบัติเชส นี่ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวตอนนี้ครับไปหาทอมก่อน ถ้าจะขายของของคุณ ให้ไปที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้ครับ ลืม How do I sell ใช่ Merchant แล้วก็ โอเค Shovel and Staff นี่ ลูกค้าเต็มเลย อยากจะขายนี้ เออ ใช่ อันนี้ด้วย 500เห็นว่ามันเป็น Shovels and Staff แสดงว่ามันซื้อพั่วได้ใช่เปล่าวะ หรือเปล่าครับ ไม่รู้ครับ เราซื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ เราขายฟอสซิลไปใช่ไหมมันได้ตังค์2,500ก็ซื้อไปเลย นี่ เป็นไงครับ เอ้ย Shovel Equip นี่ ได้มาแล้ว ดืดดืด ดืด คืออะไรตรงนี้ อันตรงนั้นมี เฮ้ย เนี่ย ตรงตอนคืนละ เฮ้ย เจอเนี่ย อะไรนะ บาเรลนะครับ เป็น ลัง เป็นกล่อง เจอเร็วๆ ตรงเนี้ย ผมว่านะ น่าจะเป็นของที่ไม่ค่อยมีมูลค่านะครับ หรือเปล่า โอ้ มันแบบ มันไม่ได้เจออะไรเลยอะ ไปซื้อเครื่องตรวจจับนะครับ อยากจะมีเครื่องตรวจจับ ดีๆ 1,000 copper yes The farm คืออะไร The farm คืออะไรครับ ไปหาก่อน ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์ม ที่นี่ไม่มีอะไรเกิดแปลกๆเกิดที่นี่หรอก ไม่ฉันไม่ได้ถามนะ จำไว้ที่นี่ไม่มีเอเลี่ยนหรอก ไม่มีเลย แปลกๆนะครับ ยินดีต้อนรับคุณไลซอฟ ไม่มีอะไรเกิดที่นี่หรอก ไม่มีอะไรแปลกๆเกิดที่นี่ อะไรคือตัวเขียวๆนั่นน่ะ ฉันไม่เห็นตัวอะไรสีเขียวแน่พูดเลย Sell here I want to sell เฮ้ย สีรุ้ง คืออะไรอะ ลองดูครับ ตรงนี้ใช่ปะ ใช่ โอเค อ่ะชิบ อ่ะฟึบ เฮ้ย คืออะไรอะคืออะไรวะ คืออะไรอะ เดี๋ยว Special Stone เห็นพิเศษคืออะไรอ่ะเฮ้ยแต่ทำไม่เล่นไปมันก็สวยนะ เอ้ย อันตรงนี้ครับ ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ตรงนี้ครับ ขุด max power ไปเลยครับ โอ้ มี special stone อีกปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ รถถังป่ะเมื่อกี้ ว่าใช่นะ อยากขายนี้ 9,000 เรามาดูหอนาฬิกาก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นป่ะ นั่นแหละ เดี๋ยว นี่ไง สีแดงๆผมเดาว่าน่าจะเป็นของหายากนะ ฮะ คืออะไร ไดมอนด์ ไป surface ก่อน เครื่องบินมัน เนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ นี่ น่าจะใช่แหละทุกคน ผมว่าน่าจะใช่แหละ ทรงนี้ผมว่าใช่ ใช่ไหมทุกคน max power ไปเลย นี่ไง เครื่องบินโอ fighter jet ครับ เดี๋ยว นี่ครับผม oh my god นะครับ ผมได้ fighter jet เครื่องบินขับไล่นะครับ oh my god ทุกคน กี่กิโลเนี่ย 17,000 นะครับ 17,000 ไปขายเลยครับ ไปขายครับ ขายเลยครับ นี่ ซื้อเท่าไหร่มากมา ให้ได้หมด อยากขายเนี่ยเท่าไหร่ ให้เท่าไหร่ 30,000 นะโอ้ my god ครับ อยากไปกบไปดิ yeah สปอน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ตกใจหมดเลย อ่ะไป ฮัลโหลก่อนครับ ทุกคนครับ ไอ้ตรงสีเทา ไม่มันคือของธรรมดาเดี๋ยวลองขุดดู เอาเมาส์ไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ เอา มานี่เร็วๆ โอ้ my god bro ฮัลโหลเพื่อนใจเพื่อน โอ้ my god ไม่เป็นไรเพื่อน ดัน อู้ teleport ได้ไหม โอ้ชีวิต respawn ได้ไหมไม่ได้ด้วยครับ สีลุงครับจังหวะนี้ครับ max power ครับ ลงมาเลยครับ ลงมาเลยครับ ไปเลย ไปรถ <gasps> อะไรอ่ะ รถถัง ไป surface เลย ขายครับ รออะไรครับ ขายดีครับ Merchant มาม่า ฮะ มาม่า โอเค คืออะไร โอ้ สวัสดีเพื่อน ฉันเหงานิดหน่อยนะ ทุกคนกลัวฉันเลยอะ จริงเหรอ คุณสามารถหามัมมี่ 7 คนให้ได้ไหม แล้วมันจะหายังไง เดี๋ยว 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 ผมเจออะไรอะ เดี๋ยวทุกคน ผมเจออะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน มันคืออะไร เรือดำน้ำ เรือดำน้ำ เดี๋ยว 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 30,000 โอ้ โอ้ Buy a tractor แทรกเตอร์ไปทำอะไร อยากเห็นนะ เอาซื้อนี้ไปก่อน แล้วแทรกเตอร์ผมไปไหนอะ Where is my tractor? อ๋อ ลืมกด spawn โทษที ใช่ ผมลืมกด spawn นี่ ผมน่าจะทำรถตกอีกแล้วแหละนะครับ โอ้ งั้นคงไม่มีอะไรหรอกแถวเนี้ย ซื้อหมดแหละ ครับ ก็เอาเป็นว่า วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ